ท่านคืออาจารย์ของ สารีบุตรและโมคคัลลานะ สัญชัยมุนี
ท่านรู้ได้ยังไง ตั้งแต่ศิษย์ของข้ามาบวชเรียนกับท่าน ตัวข้าเองนั้นก็อยากพบท่านมาก ข้ายังมีคำถามมากมายอีกด้วยท่านจะช่วยตอบข้าได้ไหม
ได้สิ
ท่านสอนเรื่องอะไร หลักการท่านคืออะไร แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วข้าไม่เชื่อในหลักการใดทั้งสิ้น
ท่านเน่ะ แน่ใจหรือว่าท่านไม่เชื่อในหลักการ ใดๆทั้งสิ้น ท่านเชื่อว่าท่านน่ะเป็นผู้ ไม่เชื่ออย่างนั้นหรือ
มันก็แค่คำพูดพลิกแพลง
ไม่ใช่ มันคือกลของจิตใจท่าน
ข้าไม่ได้ถามเรื่องความเชื่อหรือความไม่เชื่อของข้า ข้าถามว่าหลักการของท่านคืออะไร
เมื่อไรก็ตาม ที่คนเรา ยึดมั่นกับหลักการในชีวิตของเขา และเมื่อนั้นแล้ว เขาก็จะสูญเสียอิสรภาพ เขาจะกลายเป็นคนที่ยึดติด เขาจะคิดว่า หลักการของเขานั้น ถูกต้องทุกอย่าง และความเชื่อของตัวเองนั้นถูก ส่วนที่เหลือ ไม่ใช่เรื่องจริง และ เมื่อเราเสียอิสระทางความคิด เราจะยึดติดกับความคิดเดียว มนุษย์เรา ก็จะยิ่งทุรนทุราย เป็นจุดเริ่มต้น ของความดิ้นรนและความขัดแย้ง ความเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถึงจะเชื่อว่าไม่เชื่อ ก็ทำให้คนยึดติด ความคิดมีพลังมหาศาล และมันจับเราไว้ จับไว้อย่างแน่นหนา การยึดติดกับความคิด คืออุปสรรคที่ใหญ่สุดของการเติบโตจิตวิญญาณ หากเราติดอยู่ในนั้น ประตูแห่งความรู้อันนิรันดร์ก็จะไม่เปิดออก
แล้วคนที่ทำตามคำสอนของท่าน พวกเขาจะไม่ติดกับงั้นเหรอ
ข้าพูดถึงประสบการณ์ของตัวเอง หนทางของข้าไม่ใช่หลักการ และก็ไม่ใช่ปรัชญา มันคือประสบการณ์ล้วนๆ ประสบการณ์ของความจริงนิรันดร์
แต่ถ้ามีคน ถือว่าหนทางของท่านคือหลักการล่ะ
หนทางของข้าคือการเรียนรู้ มันไม่สามารถยึดติดหรือยึดเอาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวได้เลย ความรู้ของข้าก็เป็นเสมือนเรือลำหนึ่ง มีไว้ใช้ข้ามแม่น้ำเพียงครั้งเดียว แต่หลังจากข้ามแล้ว เราก็ไม่ต้องแบกเรือเอาไว้บนหัวอีกต่อไปใช่หรือไม่
พอข้าได้ฟังอย่างนี้แล้ว ข้ารู้สึกเหมือนล้มลงตรงแทบเท้าของท่าน แต่ว่ายังมีอารมณ์ที่รั้งข้าไว้
อารมณ์มีด้วยกันสามรูปแบบ สุข ทุกข์ และวางเฉย ทั้งสามแบบรวมอยู่ในกายของเรา และในจิตของเรา อารมณ์ก็เป็นเหมือนดั่งคลื่น ไม่นาน เดี๋ยวมันก็จางหายไป เราต้องเห็นความลึกของอารมณ์เหล่านี้ซะก่อน ต้องเข้าใจมัน รู้จักมัน รู้ว่ามันเกิดมาจากที่ไหน ไม่ว่าท่านจะสุข หรือว่าท่านจะเศร้า จงดูจากที่มาของมัน เมื่อค้นพบที่มาของมันแล้ว ท่านจะรู้ว่าแท้จริงแล้วมันว่างเปล่า มันว่างเปล่า เหมือนกับท้องฟ้า มันว่างเปล่า แต่ได้ห่อหุ้มทุกอย่างเอาไว้ข้างใน
เหมือนกับผ้าชิ้นหนึ่ง
ท่านต้องฝึกฝน เมื่อฝึกฝนแล้ว ท่านจะค่อยๆพบว่า คลื่นนั้น มันจะหยุดซัดสูงขึ้น ความสงบอันนิรันดร์ ในตัวของเรา ก็คือความจีรัง ท่านจะลงลึกลงไป และพบว่า ตัวเองได้เดินทางผิด สิ่งที่เน่าเปื่อย ท่านเจอคิดว่ามันทำลายไม่ได้ ความเขลาคือรากเหง้าของความชั่วร้าย ตอนนี้ ข้าแค่พูดถึงการทำสมาธิ สมาธิทำให้ความเขลาหมดไป ความเขลาไม่ได้หมดไป โดยความเลื่อมใส โดยการอดอาหาร หรือโดยของถวายหรืออย่างอื่น ท่านหลับมานานแล้วสัญชัย ตื่นเถิด จงตื่น จงระลึกถึงตัวเอง
โอ้ ท่านคือกระจกเงา หลังจากที่ข้าได้มองท่านครั้งแรกข้าก็ได้เห็นความจริง ตอนนี้ ข้าเองจะไม่อยู่ยังมืดบอดอีกแล้ว ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด ข้ามาถึงที่พักของพุทธะ ข้า มาถึงที่พักแห่งความถูกต้องที่ท่านอยู่แล้ว ข้ามาถึงที่พักของท่าน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ